รู้หรือไม่ ปาท่องโก๋หาใช่ขนมสานไมตรี แต่มีที่มาจากความแค้น มีตำนานเล่าว่าช่วงปลายสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ ทหารจากอาณาจักรจินได้บุกรุกเข้ามายังอาณาจักรซ่งใต้ เผาทำลายสิ่งก่อสร้างและปล้นสะดมชาวบ้านไปทั่ว เคราะห์ดีที่แม่ทัพเย่เฟยมาช่วยชาวบ้านที่กำลังหลบหนีกลุ่มหนึ่งได้ทันการ หนึ่งในชาวบ้านกลุ่มนั้นคือพ่อค้าขายแป้งทอด หลังจากเดินทางหาที่ตั้งรกรากใหม่และกลับมาประกอบอาชีพเดิมได้ พ่อค้าผู้นี้ก็ยังคงครุ่นคิดถึงแม่ทัพเย่เฟย ผู้ที่เขาและครอบครัวเป็นหนี้ชีวิต ครั้นได้ยินข่าวร้ายว่าแม่ทัพถูกกบฏฉินกุ้ยสังหาร ก็โกรธายิ่งนัก ก่นด่าฉินกุ้ยและภรรยาของฉินกุ้ยอยู่นานถึงสามวันสามคืน เพื่อปลดปล่อยความคั่งแค้นและความคิดถึงขั้นที่อยากจะปลิดชีพกบฏสองผัวเมีย พ่อค้าผู้นี้จึงหยิบแป้งขึ้นมาโรยเกลือ และนำไปหมักและปั้นเป็นรูปคนสองคนเชื่อมติดเข้าด้วยกัน ก่อนที่จะโยนลงกระทะร้อนๆ และตั้งชื่อเมนูนี้ว่าโหยวจ๋ากุ้ย หรือฉินกุ้ยทอดน้ำมัน นำมาวางขายให้คนทั่วไป ซื้อไปฉีกกินบรรเทาความแค้นสองผัวเมีย ที่เข่นฆ่าแม่ทัพขวัญใจของปวงชน ไม่เพียงเท่านั้น โหยวจ๋ากุ้ยยังกลายมาเป็นอาหารที่สื่อถึงการขจัดความชั่วร้าย และโดยสัมผัสกรุบกรอบและรสชาติที่ถูกปากถูกใจผู้คนมากมาย หลายคนจึงหันมาตั้งกิจการเลียนแบบพ่อค้ารายนี้ หลังจากนั้นชื่อโหยวจ๋ากุ้ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นโหยวจ๋ากัว อีกทั้งรูปลักษณ์ก็ถูกปรับให้เรียบง่ายยิ่งขึ้น ทั้งนี้ชื่อปาท่องโก๋ที่คนไทยเราเรียกกันอยู่ คาดว่ามาจากความเข้าใจผิดกับขนมปายถังเกา ซึ่งเป็นขนมนึ่งตัดขายเป็นชิ้นๆ ทำจากแป้งข้าวเจ้าและน้ำตาลทรายขาว ไม่ใช่ขนมโหยวจ๋ากัวแต่อย่างใด